สัพเพธัมมาอนัตตา เด็กชายวัยสิบขวบยืนนิ่งอยู่กลางความมืด ใต้ฝ่าเท้าของเขา คือแผ่นศิลาใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าแตะมานานหลายชั่วอายุคน ภาพตัดเข้าควันเทียนที่ลอยมากลางป่าชื้น และฝนตกไกลๆ และเสียงพระสวดที่ไม่มีใครแปลได้ แต่ยังคงดังก้องในใจบางคน ศิลาจารึกแผ่นนี้ไม่ใช่แค่หินโบราณ มันคือเสียงของพระรูปหนึ่งจากลังกาที่เคยฝากลมหายใจไว้ใต้แผ่นดิน ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพันสาม ปีก่อน พระภิกษุผู้มีนามเพียงสิริธัมมะล่องเรือจากลังกาสู่ดินแดนที่ยังไร้ชื่อ เขามีเพียงผ้าจีวรบางๆ ห่มกาย ห่อพระสูตรผืนเก่า และเสียงสวดที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ สัพเพธัมมาอนัตตา พระรูปนั้นลุยฝน ผ่านดินแฉะและรากไม้ลื่น เสียงฟ้าร้องไม่เคยทำให้เขาหยุดสวด เขาเชื่อว่าหากไม่มีใครอยู่ฟัง ก็ต้องเขียนไว้ในหินเป็นผู้ฟังแทน ณ กลางเนินเงียบงัน พระสิริธรรมาจุดเทียนดวงเดียว ท่ามกลางสายลมหนาว และจารึกคำลงบนหินแข็งอย่างช้าๆ ศิลานั้นมีเพียงผิวหยาบ แตกเป็นลายเส้นเล็กๆ จากการผุกร่อนของกาลเวลา ตะไคร่น้ำเขียวเข้มข้นเกาะขอบอักษรที่สลักไว้บนบางส่วนตัวอักษรปัตระวะบางคำจมหาย บางคำยังชัดเจนเหมือนเสียงยังอยู่ในลายมือกลิ่นชื้นของหญ้ากลิ่นหินเปียก และกลิ่นธูปจางๆ ลอยผสมในลมหายใจเย็นๆ ของค่ำคืน สัพเพธัมมาอนัตตา ทุกสิ่งในโลกไม่ใช่ของเรา ไม่มีตัวตน พระสิริธรรมาหลับตาช้าๆ ขณะยังสวดประโยคเดิม เสียงของเขาไม่ขาดแม้ลมหายใจจะเริ่มแผ่วเบาและจางหายไป ดวงตาปิดสนิทพร้อมลมหายใจสุดท้าย แต่เสียงยังคงดำเนินต่อไป เสียงที่ไม่มีร่างเป็นเจ้าของอีกต่อไป กลายเป็นเสียงที่อยู่เหนือกาย เหลือไว้เพียงพลังแห่งธรรมะใต้แผ่นศิลานั้นคือเสียงสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้กับโลก ขณะเดียวกัน ชาวบ้านมอญที่นี่กลับยังเชื่อในผี บรรพบุรุษ และการเซ่นไหว้ คำสอนที่ว่าไม่มีตัวตนจึงเท่ากับการลบหลู่ผีบรรพบุรุษครับ ถ้าไม่มีใครฟังเสียงนี้อีกเลย คำสอนจะยังอยู่ไหม เสียงของพระผู้เคยจารึกไว้ เริ่มเงียบหายไปทีละนิด ผู้คนลืมศิลา ลืมบทสวด ลืมแม้แต่ความหมายของคำว่าธรรมะ คืนหนึ่ง เด็กชายผู้ไร้ชื่อในหมู่บ้านมอญได้ยินเสียงสวดนั้นในความฝัน เขาสะดุ้งตื่นกลางคืน และเดินออกไปกลางเนินศักดิ์สิทธิ์เพียงลำพัง เสียงนั้นยังคงอยู่แผ่วเบาเหมือนกำลังรอใครสักคนกล้าฟัง เด็กพยายามเล่าเรื่องให้แม่ฟัง แต่แม่สั่งห้ามเด็ดขาด อย่าไปยุ่งกับหินนั้น เขาว่ามันสาป วันถัดมา เด็กเดินผ่านลานวัด เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันหน้าศาลา ทุกคนหน้าตาเคร่งเครียด พูดถึงเสียงที่กลับมาอีกครั้งแล้ว มันเริ่มจากเด็กนั้นอีกแล้ว เสียงจากใต้เนินที่ไม่มีเจ้าของ แม่มันก็ป่วยเพราะไปยุ่งกับคำที่ไม่มีใครควรแตะต้อง หญิงชราผู้หนึ่งกล่าวเสียงเบาว่าธรรมะที่ไม่มีตัวตน มันคือคำของผีที่ไม่มีเจ้าของ ลุงในหมู่บ้านเล่าว่า เคยมีคนขุดศิลาแผ่นนี้เมื่อ หกสิบ ปีก่อน และเสียชีวิตในไม่กี่วัน มีคนฝันเห็นพระลังกานั่งร้องไห้อยู่บนหิน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เด็กเริ่มสงสัย เสียงนั้นมีอยู่จริง หรือเขาแค่ฝันแล้วถ้ามันคือเสียงของพระ ทำไมผู้ใหญ่ถึงกลัวนัก คืนหนึ่ง เด็กกลับไปที่เนินอีกครั้ง เขานั่งลงหน้าแผ่นศิลา และสวดตามเสียงนั้น สัพเพธัมมาอนัตตา ทันใดนั้น มีลมแรงพัดผ่าน เทียนที่เขาจุดไว้ดับลงทันที แต่เสียงยังอยู่ และครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงของพระรูปเดียว เหมือนเสียงจากใต้ดินทั้งเนิน สวดตามเขา เด็กเริ่มจดจำคำบาลีได้ทั้งบท และไม่มีใครสอน พระรูปหนึ่งปรากฏในความฝัน ท่ามกลางเปลวไฟและเจดีย์ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ จงฟังและบอกเขาว่าเสียงนี้ยังไม่ดับ ในฝันนั้น เด็กยืนอยู่บนพื้นน้ำที่ใสราวกระจก น้ำไม่มีคลื่น ไม่มีเสียง เพียงแสงจันทร์สะท้อนเงาเจดีย์ที่ลอยอยู่กลางเหนือเขา เจดีย์นั้นไม่ได้ทำด้วยหิน แต่ทำด้วยเสียงสวดที่รวมตัวเป็นรูปทรง ศิลาจารึกลอยอยู่เบื้องหน้า อักษรปารวะค่อยๆเรืองแสงทีละตัว ราวกับกำลังหายใจเสียงแต่ละพยางค์ลอยมาจากอักษรเองไม่ใช่จากใคร เหมือนหินทั้งก้อนกำลังสวดมนต์ช้าๆอย่างมีชีวิต ลมเย็นพัดแผ่ว มีกลิ่นดินเปียก ดอกไม้แห้ง และกลิ่นอับของกาลเวลา เด็กน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว พระสิริธรรมมาปรากฏยืนนิ่งอยู่บนเงาเจดีย์พลางพูดว่าแม้ไม่มีผู้ฟังข้าจะยังสวดจนเสียงดับไปพร้อมลมหายใจสุดท้าย ธรรมะไม่ต้องการเสียงปรบมือ มันแค่รอคนกล้าจะฟัง เด็กเริ่มเปลี่ยนจากผู้ฟังเป็นผู้สวด แต่ในโลกความจริงผู้ใหญ่เริ่มหวาดกลัว ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเริ่มรวมตัวกัน ฝังศิลาให้ลึกกว่าเดิม เสียงนั้นไม่ใช่ของเรา มันมาจากผีต่างถิ่น พวกเขาทำพิธีเงียบๆ ปักธูปรอบเนิน ห้ามเด็กเข้าใกล้อีกต่อไป มีคนตั้งข้อสงสัยว่าแม่ของเด็กเริ่มป่วย ก็เพราะเขาไปแตะต้องคำต้องห้ามหญิงชราผู้หนึ่งพูดออกมาท่ามกลางความเงียบ ธรรมะที่ไม่มีตัวตน มันคือคำของผีที่ไม่มีเจ้าของ เด็กถูกห้ามไม่ให้พูดถึงเสียงสวดอีกต่อไป ถูกเพื่อนๆรังแก ถูกมองโดยแววตาหวาดกลัว แม้แต่ญาติยังเริ่มตีตัวออกห่าง แม่ของเขาเริ่มทรุดลงเรื่อยๆ ทุกคนกล่าวโทษว่าเป็นเพราะเด็กไปปลุกบางสิ่งที่ควรถูกฝัง เด็กเริ่มรู้สึกผิดแต่ก็ไม่อาจลืมเสียงนั้นได้เลย เด็กหยุดสวดและไม่ไปที่เนินนั้นอีกเลย เสียงสวดในฝันก็เงียบหายไปเช่นกัน เขาเฝ้ามองแม่ทรุดลงทุกวันและกลัวว่าเสียงนั้นอาจเป็นสาปจริงๆ คืนหนึ่งขณะเฝ้าแม่หลับเด็กนั่งอยู่ข้างเตียง มองใบหน้าที่ซีดเซียวของผู้ใหญ่ให้กำเนิด แม่ลืมตาขึ้นช้าๆและเอื้อมมือมาจับเขาไว้แน่น เทียนเจ้ากลัวหรือเปล่า แม่พูดเสียงแผ่วเบาขณะหลับตา เสียงนั้นแม่เคยได้ยินแล้ว ตอนแม่ยังเด็กเธอเล่าด้วยเสียงอ่อนแรงว่าเคยฝันเห็นศิลานั้นแตกร้าวกลางคืนฝนตก มีเสียงสวดแผ่วๆดังขึ้นจากรอยร้าว แต่ไม่มีใครกล้าฟัง แม่กลัว เพราะไม่มีใครอธิบายมันได้ แม่เลยห้ามเจ้า ภาพย้อนกลับผุดขึ้นในหัวเด็ก วันที่แม่เคยพาเขาไปไหว้ผีที่เนินศักดิ์สิทธิ์ตอนเขาอายุเพียงสี่ขวบ แม้ตอนนั้นเขาจำอะไรไม่ได้ แต่ความกลัวของแม่กลับฝังในใจมาตลอด หรือข้าไปปลุกอะไรที่ไม่ควรปลุก คืนหนึ่งแม่ของเด็กตื่นขึ้นมากลางดึก และพูดเบาๆว่าถ้าเสียงนั้นคือธรรม เจ้าจงสวดให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย เด็กเดินไปยังเนินศิลาอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย เขาจุดเทียนดวงเดียวและเริ่มสวด สัพเพธัมมาอนัตตา เสียงลมหายใจของพระในฝันกลับมาอีกครั้ง เสียงจากใต้ดินดังขึ้นจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นของพื้น ชาวบ้านที่แอบตามมาได้ยินเสียงเดียวกัน ทุกคนเงียบงัน คำที่ไม่มีใครฟัง ไม่มีคนฟังแล้ว เสียงสุดท้ายดังแผ่วเบาราวกับสายฝนผ่านหู ขอบใจที่เจ้าฟัง แม้ข้าไม่มีเสียงอีกแล้ว แสงอรุณแรกของวันใหม่สาดผ่านม่านหมอกบางๆ ลงบนเนินศิลา หยดน้ำค้างเกาะบนปลายหญ้า ต้นหญ้ารอบเจดีย์เล็กๆ ที่สร้างไม่เสร็จเขียวขจีและชุ่มน้ำ พื้นดินชื้นสะท้อนเงาเจดีย์และร่างเด็กชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขายืนอย่างสงบนิ่ง แต่ในเงานั้นมีเงาของพระผู้หนึ่งยืนเคียงข้างเขา เสียงสวดแผ่วเบาลอยมาอีกครั้งจากใต้ดิน ไม่ใช่เสียงดัง แต่เป็นเสียงชัดเจนในหัวใจ ธรรมะไม่เคยดับมันแค่เงียบระหว่างรอผู้กล้าจะฟังอีกครั้ง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆ ราวกับสายลมที่เลียบหูอย่างแผ่วเบา ผู้ฟังผู้กล้าคือคำตอบของธรรมะ เมื่อเจ้ากล้าสวด ข้าก็กล้าที่จะฟัง ธรรมะที่ถูกฝัง ไม่ใช่สิ่งตาย แต่คือสิ่งที่รอวันฟังอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ